แม่เงินเขมรเรานี้มันจะหอมซะจริงๆนี่คือคลิปที่เราทหารเขมรนั้นมาโชว์เงินแล้วก็นับเงินกันเป็นฟ่อนๆถ้าโพสต์โชว์กันเองคงจะไม่มีอะไรแต่นี่แท็กมาให้คนไทยดูซะด้วยทางเราก็ไม่รู้ว่าทหารเขมรกลุ่มนี้จะแท็กการนับเงินกงเต็กเอามาอวดเพื่ออะไรอุ้ยขอโทษครับ จะแท็กเงินเขมรมาให้ดูทำแมวน้ำอะไรหรือว่าอยากจะอวดคนไทยว่าทหารเขมรของเรานั้นเงินเดือนออกแล้วนะจ๊ะหรือไงบ้าบอจริงเชียว ฮ่าสภาพเงินเขมรในมือรวมกันแล้วถึงสี่ร้อยบาทประเทศไทยหรือเปล่าเถอะ มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ขยันอวดประเทศไทยจังคิดว่าคนไทยเข้าอยู่การาแบบพวกคนเมืองหรือไง พี่เหมียวเพ่ตัวอะไรมันชอบอยู่ในกะรานี่ ตัวหน้าตาอะไรแบบนี้แหละแม่เบื่อ ในช่วงนี้เราทหารเขมรนั้นก็มีเรื่องมีราวมาอวดคนไทยกันเยอะแยะมากมายเลยนะอาทิเช่น จากกรณีที่ผู้หมวดอะตอมหรือบางที่เขาเรียกว่าผู้กองอะตอมนะที่เธอนั้นได้ทำวีรกรรมที่เราคนไทยนั้นจะต้องพูดถึงเธอนั่นก็คือ การชี้ให้ทหารเขมรที่เข้ามาป่วนออกไปนะแล้วทหารเขมรที่มาป่วนนั้นจากแรกก็กลายเป็นวีรบุรุษอยู่ดีๆไปไปมามาทางกองทัพเขมรก็ได้แจ้งเองว่าทหารเขมรนายนี้ที่มาป่วนเราทูตผู้สังเกตการนั้นมีอาการเมาซะงั้น ฮ่าจากฮีโร่กลายเป็นฮีล่วง เป็นไอ้ขี้เมาคนหนึ่งเท่านั้นบ้าเบอ แล้วจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผู้หมวดอะตอมนั้นโด่งดังชั่วค่ำคืนเลยนะ แล้วข่าวทหารหญิงไทยคนนี้ก็ไปเข้าหูเราทหารเขมรเข้าแล้วต่อมาก็เข้าตำราตามแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณนั่นก็คือไทยมีเขมรก็ต้องมี เมื่อประเทศไทยมีวีรบุรุษทหารหญิงไทยเขมรก็ต้องมีวีรบุรุษทหารหญิงเขมรเหมือนกันนะนะแล้วหนึ่งในทหารเขมรหญิงที่กองทัพเขมรช่วยกันดันช่วยกันดันซะเหลือเกินก็คือคนนี้เนี่ยนะ โดยเธอนั้นเป็นทหารเหม็นผู้หญิงที่เขาว่ากันว่าได้จบหลักสูตรหน่วยรบพิเศษเขมรและยังเป็นผู้ใช้วิชาป้องกันตัวสุดยอดในเมืองเขมรนั่นก็คือหลักสูตรวิชาโบกระตวยหัวคอ เออเราทหารเขมรที่จะเรียนหลักสูตรโบกระตวยหัวคอเนี่ยเขาต้องมีวุฒิการศึกษาหรือว่ามีแบบไหนวะถึงจะสมัครเรียนหลักสูตรนี้ได้ อ๋อต้องมีใบรับรองถึงจะสมัครได้นี่แบบใบรับรองแพทย์ทางสุขภาพเพ่ อ๋อก็คือต้องตรวจร่างกายก่อนถึงจะสมัครเรียนหลักสูตรนี้ได้ ใช่เพ่ อ๋อแล้วใบรับรองแพทย์ออกมาจากโรงพยาบาลไหนวะ ศรีธัญญาเพ่ ฮะ โดยคนเขมรที่เห็นคลิปอะไรแบบนี้ของเราทหารหญิงเขมรที่โชว์ท่าทางไล่ลำวิชามวยบกตวยหัวคอก็ต่างพากันชื่นชมว่าทหารหญิงเขมรของเรานั้นมีฝีมือระดับโลก โลกไหนวะ โลกเดียวกับเราหรือเปล่า น่าจะเป็นโลกจินตนาการของเขาอะนะ ทหารเขมรผลงานไม่ต้องมี แค่สติไม่ดีก็พอ บ้าบอจริงเชียว ต่อมาคนเขมรก็ได้โชว์ที่เขาบอกว่าเครื่องนี้จะสอย เอฟ สิบหก ของประเทศไทยนั้นล่วงเลยนะ โดยคนเขมรที่เห็นก็ต่างกันดีใจดีใจกันใหญ่เลย แต่คนทั่วไปที่เห็นนี่มันคลิป เอ ไอ ชัดๆ บ้าบอจริงเชียว แม่เก่งจริง เก่งจริงๆ ในโลกจินตนาการเนี่ยเบ้อเบ้อ แล้วต่อมาไม่นานนัก ทางกองทัพเขมรก็ได้เอาปืนต่อต้านอากาศยานที่จะเอามายิง เอฟ สิบหก กันนะ ที่เขาบอกว่ามันคืออาวุธลับของเรา โอ้โหเขมรมีปืนต่อต้านอากาศยานด้วยเหรอวะ มีครับ ไหนวะ นี่เลยอ่ะ โอ้โห สภาพอาวุธลับเขมรที่จะมายิง เอฟ สิบหก มึงก็รับซะเก้าเกิน โดยวันนี้เขาเอาอาวุธลับของเขานั้นออกมาแล้วนะครับ ออกมาล้างใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าปืนต่อต้านอากาศยานเขมรนั้นจะยิง เอฟ สิบหก ทันหรือไม่ หรือว่าทางกองทัพเขมรจะยื่นเรื่องไปที่กองทัพอากาศประเทศไทย ให้ เอฟ สิบหก กับกิเพนนั้นวิ่งช้าๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเรายิงไม่โดน บ้าบอจริงเชียว จะว่าไปนี่ก็เป็นอาวุธใหม่ล่าสุดของเขมรเลยนะเนี่ย ล่าสุดยังไงล่ะเพ่มันเก่ากึกซะขนาดนี้เลยนี่ ก็ล่าสุดตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยละมั้ง กองทัพประเทศอื่นเข้าใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่หมด แต่กองทัพเขมรของเรา เราชอบของเก่า เพราะเราคือกองทัพวินเทจแห่งอาเซียนสุดยอด หรือทหารเขมรนายนี้ที่เอาปืนซ้อมยิงขึ้นฟ้า ถ้า เอฟ สิบหก ผ่านมาเจอตูแน่ที่ยิงให้พรุนเลย ฮ่าจะได้อยู่ยิงหรือเปล่าเถอะ คุณมึงรู้หรือเปล่าว่า เอฟ สิบหก ตัวมาก่อนแต่เสี่ยงมาที่หลังอะ ฟ้าจะรู้ตัวก็กลายเป็นโกโก้ขันซะแล้วสุดยอด หรือว่าในเรื่องก่อนหน้านี้ที่ทางทหารไทยนั้นได้ใส่ชุดบริจาคที่เป็นชุดบริจาคมาจากชาวบ้านนะนะ แล้วก็มีชุดผู้หญิงมาบริจาคให้ทหารไทยด้วยนะ เมื่อคนบริจาคชุดให้ทหารไทยเขาไม่ขัดศรัทธา มันก็เลยเป็นภาพฮือฮาในโซเชียลตอนนั้นนะนะ ที่อยู่ๆทหารไทยก็ใส่ชุดผู้หญิงเฉย และแล้วกับคำกล่าวที่ว่าไทยมีเขมรก็ต้องมี ในเมื่อการที่ทหารใส่ชุดผู้หญิงกระแสดีสักขนาดนี้ กองทัพเขมรอย่างเราจะพลาดได้เยี่ยงไร และแล้วกองทัพเขมรก็ ให้ทหารเขมรผู้ชายของเขานั้นใส่ชุดผู้หญิงบ้างเหมือนกัน แล้วก็ให้ทหารเขมรนั้นออกมาขอบคุณประชาชนแนวหลังว่าขอบคุณประชาชนเขมรที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ทหารเขมรแนวหน้านะครับพวกเราได้ใส่แล้วขอบคุณจริงๆนะครับ
បាទសូមអរគុណម្ចាស់អំណោយដែលបានឧបត្ថម្ភដល់រូបខ្ញុំបាទមានជាអាវទឹកអាវមួយស្រីបាទអង្ករកសែងមានថ្នាំពេទ្យមានទឹកសុទ្ធខ្ញុំបានកាន់អស់បងអាវ។
เฮ้อไทยมีเขมรก็ต้องมีจริงๆแฮะปากบอกว่า don't Thai to me แต่พวกคุณมึงนั้นก๊อปปี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทย เรื่องแค่นี้พวกคุณมึงก็ก๊อปเอาไปเนาะมึงบ้าหรือเปล่าเบ้อเบ้อ เออมึงเชื่อกูไหมซ่องว่าคนเขมรถ้าเขาเห็นว่าทหารไทยใส่ชุดผู้หญิงอะไรแบบนี้เดี๋ยวพวกเขาก็จะบอกว่าทหารไทยก๊อปทหารเขมรราวอีกจะเหลือซอสเหรอเพ่พี่จะเอาอะไรกับพวกสมองอสุจินี่ ต่อมาก็ในเรื่องชุดเกราะนะที่ทหารเขมรในช่วงนี้นั้นก็เห่อชุดเกราะซะเหลือเกินไม่ใช่เห่อในเรื่องความปลอดภัยนะแต่เห่อในเรื่องความเท่ของชุดเกราะนั่นเอง แล้วที่ตลกไปฝ่านั้นก็คือเรื่องแผ่นเหล็กในชุดเกราะ ที่ทหารเขมรบางคนนั้นเลือกจะที่จะไม่ใส่แผ่นเหล็กในชุดเกราะเฉยเลยอะนะ ทั้งที่ภาคประชาชนเขมรนั้นก็ช่วยทำแผ่นเหล็กมาใส่ให้อะนะเพื่อป้องกันกระสุนจากฝ่ายไทยแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเขานั่นเองแต่ทหารเขมรบางนายก็เลือกที่จะไม่ใส่แผ่นเหล็กป้องกันกระสุนอะไรแบบนี้นะด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะว่าแผ่นเหล็กมันมีน้ำหนักที่หนักหนักเกินไปนั่นเองทั้งที่แผ่นเหล็กยิ่งหนักก็ยิ่งกันกระสุนได้ดีนะแต่พวกทหารเขมรบางนายก็เลือกที่จะไม่ใส่แผ่นเหล็กอะไรแบบนี้ แต่เลือกที่จะใส่เสื้ออะไรแบบนี้ก็พอนะ ความปลอดภัยในชีวิตคืออะไรเราไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราขอเท่เอาไว้ก่อนนะนะบ้าบอจริงเชียว เฮ้อนี่สินะที่มาของคำสุภาษิตคำว่าหนักไม่เอาเบาไม่โซเบ้อเบ้อ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับเมียงปะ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 